นี่บ่แม่นนี่ นี่เบิ่งเอานี่ คันว่าเฒ่าถึงมันเหี่ยวเบิดแล้วนี่
แม่น
แม่นบ่ อันนี้มันยังตึงตั้งอยู่ได้ข่อยได้ ย้อนหยัง
อ๋อ
ย้อนข่อยมันคนศีลธรรม บ่แม่นว่าคนโลโลเลเล
ใช้แท็กแบตไผนี่
สีบ่เฒ่า เฒ่าบ่เป็น
<laughs> กด
โอ
แนว้นั้นได๋
มาแต่เช้า
คน
นะของไผ
เฮ็ดหยังก็บ่แพ้สัตย์ซื่อเด้อ
โดย
ลูกหลานเอ้ย
ของประตูแหละ
โอ้เฮ็ดหยังก็บ่แพ้สัตย์ซื่อ
ประตู
บ่แพ้สัตย์ซื่อ คันสัตย์ซื่อแล้ว เกิดมันดี เฮ็ดหยังคือ
แม่น แม่น ความประตู
คันบ่เชื่อนี่ ให้ไปเฮ็ดเบิ่งเมียเขา เฮามีเมียนี่ได้ บ่แล้วละบาปโลดนี่ มีผู้มาเฮ็ดเมียเฮา
ไปลงนั่งอยู่ล่างนะประตู
ไป
นั่งอยู่ล่างมันฮ้อนไป
ตารางก็ได้ไป
ที่นั่งไว้ที่เฮายังบ่ได้จบคลิป จบคลิปกันกว่าน้อยหนึ่ง
บ่ ลงไปต่ออยู่พุ่นเลย
ว่า
ลงไปต่อก็ได้ ลงไปต่อก็ได้ นี่นะ ค่อยกัน อ๋อ พ่อเฒ่ามีฮอดทองฮอดแทง ขอรีวิวเฮือนได้บ่นี่ อ๋อ แต่พี่น้อง
เฮือนแล้วนี่
สุดยอดเลย
เฮือนก็คือ
ขออนุญาตลงก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ
นะ
เถอะเนาะ
ติดตาม
ห่มเย็นใกล้ก้นหมาก
บ่แม่น
ม่วง
อันนั้นดอก
สบายสบายพ่อใหญ่เอ้ย รวมกันบ่ต้องแบบกลุ้มใจนะ
เปลี่ยนมุมเนาะมื้อนี้
แม่น
คันเว้าเบื้องหนึ่งเนาะ คือกันกับอยู่วันนี้นั่น คือบ่มีอ้ายมีน้อง แท้ โอ้ย ข้อยบ่สิอึดเพียงอ้ายน้องข้อย ลูกเลี้ยง
นี่แหละ ลูกหา เอามาหลิ้นเนี่ย ให้กำลังใจพ่อใหญ่หมดทุกคนทุกคนนี่แหละ
แต่ก็อย่ามันอยู่ไปแต่นี้แหละ ข้อยคิดน่ะ มันหลายแนวเรื่องว่าเมียน่ะ มันย่านมันบ่ม่วนบ่หยัง
บ่ต้องคิดหลายนะพ่อใหญ่ เบิ่งในข้อเรื่องเหอะปะนะ
บ่ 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 อย่ามัน
เนาะ
มีดอกมื้อหนึ่ง ข้อยได้ผู้ที่มันดีมานั่น คันเมียนี่บ่มาก็ดีได้
คันเฮาบ่หยุดหามันหากได้เนาะ
เอาโอ้ย
แบบเฮาใส่เบ็ด
ข้อยยังบอกว่าบ่ให้ความเดือนนี้ เดือนหน้า
เห็นบ่
บอกเท่านั้นแหละ ข้อยเอามาอยู่นำข้อย มันยังหม้อแกงแลงง่ายเนาะ งัวควายไปขาวข้อยก็มี ไฮ่นาตากล้าข้อยก็มี บ่แม่นข้อยสิจน เพราะว่าสิเลี้ยงเมียบ่คุ้มหั่นดา
เฮือนก็สองหลังพุ้นเนาะ
เฮือนก็สองหลัง เฮือนเวลาก็หลังหนึ่ง เฮือนอันนี้ก็หลังหนึ่ง
มีคนอยู่บ่ประตู
บ่มีไผเลย แต่กี้น่ะข้อยเอาเมียมาตั้งแต่สาละวันน่ะ ข้อยมานอนหั้นกับเมียข้อย ลูกข้อยก็ยังอยู่นี่เด้ ลูกมันก็มานำ มันยิงผู้หนึ่งอยู่จาก ข้อยไปวังกี้นี่ ข้อยลงไปยามนี่ ลูกมันอายุ 16 ปี มันกอดคอข้อยนี่ โอ้ย อีนั่นเทิงเว้าเทิงไห้ อีนางนั่น มันคิดฮอดข้อย แม่มันนั่นตายแล้วเสียแล้ว ข้อยจังว่า โอ้ย ว่า
อันนี้บ่พ่อใหญ่ว่าอยากเฮ็ดใหม่ เฮ็ดเป็นเสาดินเสาหยัง อยู่วางนี่บ่
ก็สิบ่ สิเฮ็ดปิ้นหน้าไปทางที่นะ เฮ็ดตอน
สิมาเอาหมดนี่เนาะ เฮ็ดใหม่
เฮ็ดยาวๆไปว่าที่นะ ยาวทางนี้
เนาะ
แปลว่าเฮารถเฮาก็เข้ามาพี้แล้วก็เข้ามานี่เลยนะ
โดย
ตัวใดมันบ่คักเฮาก็สิถางออกนี่นี่ คือกกอันนี้เฮาก็สิบักนี่ มันเป็นฮ่ม มันสถานที่ดีนะ ยามแลงน่ะมันนอนอยู่นี่เนี่ย
โอ้ มานั่งวันนี้คักเนาะ ประตูก็ชิวขนาด มาถ่ายรูปเลยประตูบาทหนึ่งแล้วหล่อ
เท่าแต่มันอยากย้อนหน่อยนึง
นั่นน่ะ
กล้องข่อย
บ่อยากแชร์แชร์บ่ได้เนาะ
แม่น
นั่นแหละ
ถ้านั่งข้างนี่นะ อู้ สุดยอด แต่ว่ามันมีบ่อนนั่ง
บ่
นั่งพูดมันเป็นไง
มัน
แสง
แสงมันคัก
ບໍ່ຢາກເຫັນ
ແສງຕາເວັນມັນ
ຕູ້ຈານປານໃດ.
ເບິ່ງຈະໄປ
ລັດສະໝີຕູ້ຈານບໍ່ຢາກແຮງປານໃດ.
ແມ່ນ.
ຍ່າງເດີ
ປາດເດີ
ຫາແນວນັ່ງກ່ອນ.
ແຄ່ໃນຄໍເຈົ້າກໍ ຂ້ອຍກໍນັບຖືແລ້ວພໍ່ເຖົ້າເອີຍ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຂ້ອຍອວດອ້າງດອກ.
ລູກໄປໃສນັ້ນນະ?
ງ່າງຫຼືບໍ່ງ່າງວະທາງຫຼັງນະ?
ຫຼາຍແນວຫັ້ນແຫຼະ ເປັນສະໝຸນໄພເປັນຫຍັງຫັ້ນລະ ແນວປິ່ນປົວຄົນຫັ້ນລະ. ເປັນຫວ່ານຢາທານັງຫັ້ນລະ ແປວ່າ
ຄົນບໍ່ຈັກ ບໍ່ກ້າເຂົ້າໄດ້ເນາະພໍ່ຕູ້.
ກໍເປັນຫຍັງບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຂົ້າກໍໄດ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າມັນຊິມີແນວນັ້ນແນວນີ້ໃດ.
ເຂົ້າໄປແລ້ວ
ຫວ່ານອັນແນວປົວຄົນ ບໍ່ແມ່ນຫວ່ານເຮັດຄົນ.
ໃຜຊິກ້າເຂົ້າ?
ມີແຕ່ບັກໃນສົ່ງອະໄລຊິເຮັດຄົນ.
ຄັນໃນສົ່ງເຮັດອີ່ຫຼີ ຈັ່ງວ່າໝູ່ຢາກໄດ້ຂອງນຳຂ້ອຍນະ ໃຫ້ບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍວ່າຕັດ ກັນຕັດໃຫ້ບໍ່ໄດ້.
ມີອັນດຽວ
ຂອງອັນນີ້ເຮັດເກັ່ງອີ່ຫຼີໄດ໋ ອັນໃນຊ່ວງອັນນີ້ໄດ໋.
ມີອັນດຽວຊິໃຫ້ໝູ່
ເຮັດຄົນນັ້ນ
ຂອງແທ້.
ເຮັດກໍເຮັດໄດ້ແຕ່ແມ່ຍິງ ຂອງອັນນີ້ນັ້ນ.
ຜູ້ຊາຍເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຄ້າງອ້ອຍໆໂລດຄັນເຮັດແຫຼະ.
ກະເທີຍ
<laughs> ວ່າຂໍອະນຸຍາດເດີ.
ກະເທີຍກະທຽມກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຈັ່ງຊັ້ນດອກ.
ໂອ້ ອີ່ຫຼີ
ຈັ່ງວ່າເມຍນັ້ນບໍ່ແມ່ນໜີຍ້ອນນັ້ນໂຕນີ້ດອກ ໜີຍ້ອນຂ້ອຍຮ້າຍ ຂ້ອຍເວົ້າຊື່ໂລດແຫຼະ ຂ້ອຍຮ້າຍໄດ໋ ຂ້ອຍນີ້ຄົນຮ້າຍ. ຮ້າຍຫຍັງ? ຮ້າຍກໍບໍ່ໄດ້ດ່າໄດ້ຕີດອກ ຮ້າຍເມຍເວົ້າບໍ່ຖືກຂໍ້ຖືກປ້ອງແລ້ວຮ້າຍ ຖືກໝູ່ເຈົ້າກໍຊິຮ້າຍຄືກັນ.
ຮ້າຍ ຮ້າຍລູກຮ້າຍຄຳ.
ກິນຂອງເກົ່າເຫຼົ້າຄືນຫຼັງບໍ່ໄດ້ໄດ໋ ເພິ່ນເວົ້າວ່າ ຫົ່ມລາຍ ຫົ່ມເສືອລາຍໝາເຫົ່າ ເຫຼົ້າເກົ່າເຂົ້າຜິດກັນ. ເວົ້າບໍ່ເວົ້າພື້ນຜູ້ບ່າວພຸ້ນ.
ມັນກໍຜິດໃຈ
ຄິດຮອດເຈົ້າເດ້.
ຜິດໃຈຜົວ.
ໝໍຜູ້ມີຍິງ ຜົວຜູ້ຊາຍກໍ ໂອ້ຍ ກໍຄິດຮອດກໍອົດເອົາ.
ຮະ ມັນບໍ່ແຮງຕື່ມໝູຕື່ມເຈຍບາດນີ້.
ແມ່ນ
ເວົ້ານັ້ນ ອ້າວ ຂ້ອຍກໍຈັກຮ້າຍແດ່ແຫຼະ ເຫັນວ່າເມຍເວົ້າເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ແມ່ນວ່າເອົາເມຍອັນງົວຜົວຄວາຍ ເອົາແຕ່ງເອົາແປງ ຄິດຜົວເຂົາເຊົ່າເສຍຮ້ອຍປາຍລ້ານ ເອົາເມຍນີ້ກໍດີ ບັດໄປເວົ້າບັດເອົາກັນມາໄດ້ 4-5 ເດືອນ ຂ້ອຍຈັ່ງວ່າ ເຈົ້າຍັງແພງກັນຢູ່ ຂ້ອຍນີ້ແພງໝູ່ເຈົ້າແພງຊື່ໆ ຄັນກໍພື້ນລູກນີ້ ອັນເຂົ້າກະຊອຍລູກນີ້ກັບໜຶ່ງ 80,000 ຂ້ອຍຍັງໄດ້ຊື້ມາໃຫ້ລູກກິນ.
ຕູ້ຈານ ເມຍງົວຜົວຄວາຍ
ເຈົ້ານະ ເຈົ້ານະບໍ່ໄດ້ແພງຂ້ອຍຫວາ.
ໝາຍຄວາມວ່າໃດພໍ່ຕູ້ ຕູ້ຈານ?
ເອົ້າ ຜົວບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ ເມຍບໍ່ໄດ້ແປງ ງົວຄວາຍມັນແຕ່ງເຈົ້າບໍ່ ມັນຊີ້ເຊີງກັນຊື່ໆ. ອັນນັ້ນລະເຂົາຮ້ອງວ່າຜົວງົວເມຍຄວາຍ ບໍ່ໄດ້ແຕ່ງກັນ ຄວາຍກັບງົວ. ເຂົາເຈົ້າວ່າຊ່ຳໝາໂຕໜຶ່ງນະ ໝາກໍບໍ່ໄດ້ແຕ່ງອີກ.
ເມຍງົວຜົວຄວາຍບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ ບໍ່ໄດ້ແປງ
ບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ ໄລ່ຊີ້ກັນຕາມກາງບ້ານ ບໍ່ໄດ້ອາຍໃຜອີກ.
ໂອ້ຍ ແປນປານຫຍັງບາດນີ້ ຈ້າງປ້າງເນາະ.
ຂ້ອຍເວົ້າແຈ້ງໃຫ້ໝູ່ເຈົ້າຟັງອັນນີ້ ອັນນັ້ນເຂົາຮ້ອງວ່າຜົວງົວເມຍຄວາຍ. ອັນນີ້ແຕ່ງແປງກັນ ຊິຜົວເຂົາເຊົາຫົວງອກມາພ້ອມພຽງຮຽງໜ້າມີ
ອືບໜ້າຜາຂ້າງເຕັມມາເນຍ
ອືບໜ້າຜາຂ້າງ
ໝົດງົວຕົວຄວາຍ
ເບິດກິນງົວກິນຄວາຍເບິດເທົ່າໃດໂຕ. ອັນນີ້ເຂົາຮ້ອງວ່າຜົວແກ້ວເມຍທິບ ຜົວຍິບເມຍແຊວ ມັນບໍ່ແມ່ນອີກໄດ໋.
ຜົວເຮັດແລ້ວເມຍເຮັດນຳອີກ.
ຜົວຂີ້ເມຍນ້ອຍແຕ່ເຂົາກໍບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ. ທຸກຍາກເຂົາວ່າ
ບັດໄປພັດບໍ່ຄອບບໍ່ລາ. ເມື່ອຍເດ້.
ບັດໄປບໍ່ລາມາບໍ່ຄອບ ອັນນີ້ຕິຂ້ອຍມັນອຸກມັນອັ່ງນຳ ຂ້ອຍຈັ່ງວ່າ ອັນຖ່າຍທອດອອກໄປຕາມອັນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນຍ້ອນຫຍັງ ຢາກໃຫ້ເມຍນະເວົ້າວ່າຂ້ອຍຢູ່ນີ້ເດີ ຢູ່ຫັ້ນເດີ.
ມີກະຈິດກະໃຈຊິເຮັດແບບ
ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເປັນໂທດ
ສະໝຸນໄພຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້ຮະ?
ຮະ?
ເມຍບໍ່ຢູ່ນີ້ ມີກະຈິດກະໃຈຊິເຮັດຢູ່ບໍ່ອັນນີ້?
ເອົ້າ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ປະໃດ.
ບໍ່ໄດ້ປະບໍ່?
ໂທ້ ບໍ່ແມ່ນເມຍແຕ່ຜູ້ດຽວເດ້ນີ້ປະຂ້ອຍ ລາງເທື່ອກໍເປັນປີສອງປີກໍມີໃດ. ຂ້ອຍຢູ່ຍັງທໍລະມານຢູ່ຜູ້ດຽວຂ້ອຍໃດ.
ຢ້ານວ່າຍັງທຳໃຈບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ວ່າໂທ້ ສຸໄປເວົ້າ
ລະດັບນີ້ເນາະ
ອັນຊ່ຳນີ້ນະ. ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນວ່າຊິຂໍຈົນ ຄັນເວົ້າພື້ນຮ້າຍເນາະ ມັນຍາກແຕ່ໝໍ້ແກງແລງງ່າຍໃດ. ຄັນເວົ້ານຳฉี່ນຳຫີນັ້ນ ໄປນຳຫຼັງຂ້ອຍນີ້ກໍໄດ້. ເຈົ້າຊິฉี່ຈັກຫີ ຂ້ອຍຢາກຖາມເບິ່ງນີ້ແຫຼະ.
ສ່ຳມັນຢູ່ໜ້າແຂ້ງ
ຢາກໄດ້ຫີນ້ອຍບໍ່ ຫຼືຢາກໄດ້ຫີໃຫຍ່ ໄປໂລດ ຂ້ອຍຊິພາໄປฉี່. <coughs> ຢາກໄດ້ມັນເປັນເຮືອນເປັນຊານ ມາຮັກສາຄອບຄົວເຮືອນຊານ ໝໍ້ແກງແລງງ່າຍ ເບິ່ງງົວຄວາຍໄປເຂົານີ້ ຢາກໄດ້ແນວນັ້ນ.
ຢາກໄດ້ແບບນັ້ນເນາະ.
ສ່ຳຫີນີ້ຍ່າງໄປຍາມໃດກໍເຫັນເລີຍເນາະ.
ເອົາແລ້ວ ມັນຊືດພຽງ
ໂຕ ໃຫຍ່ງົວກໍເຫັນ.
ຄັນໄດ້ມີເງິນໃດ ບໍ່ແມ່ນວ່າໄປແລ້ວຢາກฉี່ນີ້ฉี່ໂລດກໍບໍ່ເປັນ.
ມີເງິນ ມີເງິນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຍາກຄູ່ມື້ນີ້ ບໍ່ວ່າແຕ່ຄູ່ມື້ນີ້ ຕັ້ງແຕ່ຂ້ອຍຍັງນ້ອຍ ມັນມີຢູ່ ເຂົາຮ້ອງແມ່ຈ້າງນາງເລງເນາະ. ແມ່ລ້ອແມ່ເລງ ອັນຫີฉี່ຊື່ໆນັ້ນ ເຂົາວ່າຫີບໍ່ມີອັນທີ່ຍານ.
ຫີບໍ່ມີວິນຍານ
ບໍ່ມີອັນນັ້ນນະ.
ແມ່ນຫຍັງນະ?
ບໍ່ມີພຽງກໍເຂົາຮ້ອງລືມແລ້ວ.
ເອົາເຂົ້າໄປ
ຫີໂຕນັ້ນນະ.
ງາມບໍ່ມີງາມບໍ່ເຄີຍ.
ຄັນຫີນັ້ນໄດ້ຈ້າງໄດ້ວານອັນນັ້ນ ເຂົາຮ້ອງວ່າຫີອັນນັ້ນຫີແທ້.
ເອົາຄຳກ້ອນມະນຸດຈັກບາດຮະ ກ່ຽວກັບອັນນີ້ຮະ.
ຄົງບໍ່ແມ່ນວ່າອັນນັ້ນເນາະ. ເມຍຂ້ອຍນີ້ ຜູ້ໄປນີ້ກໍເວົ້ານຳກັນກັບຂ້ອຍ ເວົ້າອັນພື້ນຫີນັ້ນ ເຫັນເຂົາເນາະ.
ບໍ່ ລົມສູ່ຟັງເສີຍບໍ່?
ຫື?
ເວົ້າສູ່ຟັງເສີຍ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ກັບເມຍນະ.
ເອົ້າ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ອາຍເດ້ເມຍ ເວົ້າຄືກັນເດ້.
ເວົ້າປຸກໆກໍບໍ່ອາຍ.
ເວົ້າ ແຕ່ຜົວເກົ່າພຸ້ນ ມັນຢູ່ນຳຜົວເກົ່າພຸ້ນ ມັນກໍເລົ່າສູ່ຂ້ອຍຟັງເບິດ. ໄປກ່ຽວຫຍ້ານຳກັນ ມັນວ່າເມຍ ອັນຜົວຂ້ອຍມາຊີ້ຂ້ອຍຢູ່ໃນປ່າຫຍ້າຄາ ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າມັນເຈັບກົ້ນເຈັບດາກ ມັນວ່າ.
ມັນປາກ
ມັນບໍ່ແທກ
ມັນປາກເດ້ບັດນີ້. ມັນເດ້ງໃສ່ມັນ ຜົວມັນແຮງ ແຮງໃຫຍ່ລົງ ມັນວ່າ.
ເພິ່ນວ່າເມຍຄ້າງ ເອີ ເນາະ
ແຕ່ມັນເຈັບອັນດາກມັນ
ມັນເຈັບຫຍ້າຄາປາກ.
ເວົ້າເບິດນະ ຜູ້ບ່າວໄປບຸນໄປຫຍັງ ຜູ້ບ່າວລົມຢາກສີຢາກຫຍັງ ມັນປົບ ມັນເວົ້ານັ້ນ.
ຄັນເມຍເຈົ້າເຫັນເຈົ້າເວົ້າແບບນີ້ ເຂົາບໍ່ຮ້າຍບໍ່?
ຢາກຮ້າຍຕາຍກໍຮ້າຍນະ.
ຮ້າຍບໍ່?
ຂອງມັນເວົ້າອີ່ຫຼີ.
ເຈົ້າວ່າຊິຮ້າຍບໍ່?
ມັນເວົ້າອັນນີ້ໃດ ຂ້ອຍຖາມມັນວ່າ ອັນໄປບຸນຊ່ວງເຮືອຕົງນັ້ນ ມັນ ເຂົາຢາກໄລ່ສີມັນນະ ບໍ່ ມັນວ່າ ຂ້ອຍປົບ ฉัນ ເຂົາບໍ່ເປັນຜົວ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ສີໄດ້ ມັນວ່າ. ມັນເວົ້າໄດ້.
ໂອ້ ຕ້ອງເປັນຜົວຈັ່ງໃຫ້ສີ.
ເປັນຜົວຈັ່ງໃຫ້ສີ.
ເຮັດໄດ້ກໍ
ຈັກນຳມັນແຫຼະ.
ມັນເວົ້ານຳເຮົາ ມັນເວົ້າ ມັນບໍ່ຢາກຂາຍຊື່ມັນແທ້ ເຂົາຊີ້ໄຟແຊັກມັນ ນ້ຳມັນເລີຍ ໃຜຊິໄປບອກວ່າຜູ້ນັ້ນກໍຊີ້ຂ້ອຍ ຜູ້ນີ້ຊີ້ຂ້ອຍ ຄົນກໍລະອາຍທັງມວນ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຕິດກະດາດມານຳ.
ເອົາແລ້ວ ໂອ້ ຄັນຊີ້ແລ້ວ
ມັນບໍ່ເຈື່ອນຄື
ມັນແບບວ່າຜ້າຖືກເຮົານີ້ ໃຄລາວເປັນແປ້ວຢູ່. ອັນນີ້ແດກເຂົ້າຫີມັນກໍຖອດອອກ ມັນຍັງເປັນຫີຄືເກົ່າ.
ເຈີຜູ້ມັນດື້ຍັງມີແປ້ວຢູ່ເຮົາວ່າ.
ຈັກແລ້ວ.
<laughs> ມັນເຮັດຫຼາຍຕ່າງ.
ເວົ້າບໍ່ໄດ້ດອກຂອງນີ້. ຂ້ອຍຜູ້ເວົ້າຊື່ ຂ້ອຍເວົ້າຊື່ໆນີ້ແຫຼະ. ເມຍ
ຊື່ຄັກແນ່ເດ້
ເມຍຂ້ອຍເກົ້າຄົນ 10 ຄົນ ບໍ່ແມ່ນວ່າເມຍໜຶ່ງເມຍດຽວນີ້ ຫຼາຍຄົນເຕີບໄດ໋ເມຍຂ້ອຍ.
ຊື່ຈົນບໍ່ຄົດ.
ຫາກເມຍອື່ນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ຕັນຫາບໍ່ຂຶ້ນແຮງຊ່ຳເມຍນີ້ ເມຍນີ້ຮ້າຍແຮງກວ່າໝູ່ເບິດ. ແຕ່ເອົາ
ໝົດໄດ້ 13 ຄົນເນີ້ຍ.
ອີນີ້ຂະໜາດມັນ.
ອໍ ວ່າລ່າສຸດແລ້ວ ຍັງລ່າສຸດ.
ຂະໜາດເຮົາເຮັດແລ້ວນີ້ຍັງດຶງຈ້ອງເຮົາມາ ເອົາອີກນະ ເອົາອີກນະ ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍແດ່.
ສົງໄສຂາດສອງມື້ນັ້ນ.
ມັນວ່າເມື່ອຍບໍ່ເມື່ອຍ ເມື່ອຍແລ້ວມັນກໍຢ່າດອກ ປະໃຫ້ເຮົາໄປ. ບໍ່ນັ້ນດອກ.
ອໍ
ຄົນນີ້
ພໍ່ຕູ້ຄິດຄືຫຼັງຢູ່ບໍ່ວ່າ ເຈົ້າວ່າຂາດໃນສອງມື້ຫາຍກັນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ກິດຈະກຳວຽກບ້ານບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ບໍ່ ຂ້ອຍ
ມັນເລີຍເປັນແປ້ວ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນໃດ.
ເປັນແປ້ວເປັນດ່າງ.
ເຫັນວ່າເມຍໄປວ່ານີ້ຊິມາຮືບມາຫືນ ກະດຽກກະເດັນ ບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍກໍທຳມະດາຢູ່ ຢ່າໄປກໍໄປຊະ ຮອດມື້ເຮັດກໍເຮັດອີກ. ມັນນັກໄດ້ເຮັດ ກໍເງິນຂ້ອຍມີຢູ່ ຫາກບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ແມ່ນຊິຄັນຊິຄ້ຽວວ່າ ໂອ້ຍ ມີເງິນແລ້ວໄປຫາເຮັດຜູ້ນັ້ນກ່ອນ ເຮັດເຊົ້ານີ້ກ່ອນ ບໍ່ ນຳໄດ້ຈ້ະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ ແລ້ວກໍຢູ່ ນອນຢູ່ຜູ້ດຽວ ເຂົ້າຢາກກິນໄກ່ຕົ້ມກິນ ຢາກກິນປາແລ່ນອອກຕະຫຼາດ ຢາກກິນອັນຊີ້ນອອກໄປແລ່ນຕະຫຼາດ ຊື້ 10 20 ພັນກໍກິນຈົນບໍ່ເບິດຜູ້ດຽວ ຢາກກິນລາບ ເຮີ້ຍ ເຮັດລາບໃຫ້ເດີ ເຮັດແລ້ວກໍກິນອັນນີ້ ບໍ່ ເຊື່ອມາກິນເຮືອນ ເຂົາໃສ່ຖົງຢາງໃຫ້ ເອົາມາກິນຢູ່ເຮືອນ ໝາກຂົມ ເອົານ້ຳບີໃຫ້ແດ່ເດີ 10 ພັນ ຊ່ຳຊິກິນ ບັດຊິວົນພຽງບໍ່ເລີຍ ເມຍນີ້ນັ້ນ ເວົ້າຊື່ໆແລ້ວຈົນກິນບໍ່ເບິດ ຊື້ມາແລ້ວກໍເຮັດຊອງເຮັດຊອຍ ມັນກໍກິນເຫີຢູ່ໃດ໋.
ເຈົ້າກໍທະນຸຖະໜອມຮັກແພງເນາະ ຊື້ທຸກຢ່າງໃຫ້ດີ
ກາຍມັນແພງ ຈັ່ງວ່າຄັນວ່າມັນເອົາຜົວໃໝ່ນະ ມັນຖະໜອມ ມັນຄືເຮົາຖະໜອມ ເຮົາຊິດົມຫີມັນ ອັນເມຍຜູ້ນີ້ນະ ເຮົາເວົ້າຊື່ນະ ອອກອາກາດກໍຢ່າມັນ ມັນບໍ່ຊ່ຳເຮົາດອກ ເຮັດນຳເມຍນີ້ ເຮົາເວົ້າຊື່ນະ ປາດໂທ້ ເຮົາເຮັດອີ່ຫຼີລໍນຳເມຍ ເຮົາເຫັນເມຍໄດ້ລູກນ້ອຍວັນນີ້ມາແລ້ວ ເຮົາຖະໜອມຢ້ານມັນເມື່ອຍ.
ຕູ້ຈານ ເຂົາກໍຊິມັກຄົນສ່ຳດຽວ ຄ້ຽວສ່ຳກັນຫັ້ນລະວະ ຈັ່ງແລ່ນໄປ.
ຊິແມ່ນແນວນັ້ນກໍບໍ່ຈັກ ຢ້ານມັນໄປເອົາຫາຜູ້ບ່າວຊ່ຳນ້ອຍ ຜູ້ບ່າວຊ່ຳນ້ອຍກໍບໍ່ເກີນເຮົາດອກ.
ເຮົາກໍຢາກວ່າຢູ່ເດ້.
ຄືນໜຶ່ງຫ້າຫົກເທື່ອນີ້ກໍຊິບໍ່ອັນນັ້ນ ກໍມັນກໍຊິໄດ້ແຕ່ຕຳອິດຫັ້ນແຫຼະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້
ຄືນໜຶ່ງສອງຄືນນີ້ແຫຼະ ຄັນວ່າມັນໄດ້ແທ້ກໍດີ.
ຄືນສາມຍັງບໍ່ໄປດອກເນາະ.
ເຮົານີ້ມັນ 4 ເດືອນແລ້ວ ເຮົາເອົາເມຍນີ້ຍັງສະເໝີເກົ່າ.
ແປດເກົ້າ ຕົ້ນປາຍ.
ບໍ່ແມ່ນເວົ້າຂີ້ຄຸຍໃດ ສະເໝີເກົ່າແທ້ໃດ.
เมียเก่าเฮาจนเว้ากับเฮาว่า ป้าโธ่ เจ้านี่ช่ำผู้บ่าวช่ำน้อย ช่ำวัยรุ่น มันว่าได้ เมียเฮาผู้ปากันนะ บ่แม่นผู้นี้เว้า ผู้นี้เธอ ก็ว่ามันอยากให้มันดึงมาโลด
เจ้าโดบเนี่ย
เฮาก็เฮ็ดให้มันโลด
เจ้ากินหยังก่อนมีกิจกรรม
อันใด
ได้กินหยังบำรุงบ่ก่อนมีกิจกรรม
เอาโอ้ย กินตัวมันช่วยเฮาแหละ เล็กๆ น้อยๆ ก็บ่แม่น
ขอมื้อหนึ่ง ก๊อก ขอมื้อหนึ่งสิติ
ฮะ คันกินนั่นเทื่อหนึ่งแล้วเฮากินคักๆ เลยครับ
กุ้มสักมื้อ
ได้ 4-5 มื้อพุ้นใด
อ๋อโธ่ เครื่องจอก
ได้ 4-5 มื้อ เฮากิน สมมุติว่าเฮาพ่นกินนั่นเครื่องจอกอันนั้น ได้อยู่ 5 มื้อ
แบ่งบ่อยๆ เนอะผู้ตู้
อันเช้า
บัดสิเมื่อนี่
เช้าสองแลงสาม เช้าสองแลงสามนั่น บ่ขาดจักเทื่อโลด
บ่แพ้จะได้
บ่แม่นธรรมดาเด้ คันว่าเรื่องกันกับเมียเฮานั่นนะ จะให้ไปถามพุ้นแหละ จนหมอนั่นโทรมาว่า อัน ลาวเฮ็ดจักเทื่อ อันลุงนั่นคืนนึง จนมันบ่หานเว้า มันว่า พอบอกมันเป็นหยัง เว้าพะโลมันคืนหนึ่ง 10 เทื่อ เว้านี่ จนมันย้านข่อยคนเป็นหยัง เฮาเว้าจังได๋ โอ้ย เว้าไปเป็นหยัง มันเว้าแนวอื่นยังใครได้ เว้าแนวบ่แม่นนี่ มันว่า มันก็นั่น มันอายนะ
โดย
เฮาจะว่า ป้า เฮาเสียใจแต่แนวเดียวแหละ ถ้าหมอนี่ คันถ้าว่าได้ลงรักพระคู่เอาเมียเฮาไปแล้วนั่น มันสิแจ้งในบ่อนเฮาขัดเชิงมัน
จ้าง
จักหน่อยนี่เฮาเมื่อยหาแล้วเฮาไปโลดบัดนี้หาอันหมู่เฮาอยู่พุ้น ให้มันเฮ็ดให้เฮาโลด ฮู้เฮาได้ปานนี้ เฮาบ่ย้านจักนี้
ฮู้หมอนั่นบ่
ฮะ
หรือฮู้พวกเมีย
ฮู้เมียนั่นแหล้ว
ฮู้เมียเจ้าก็ล้างมาแล้วเนาะ
เอาแล้ว บ่เห็นบ่ เฮาให้เบิ่งเลย ฮูปเมียเฮานะ
แม่นๆ
ฮูปตั้งแต่มันยังสาวพุ้น
เอ้า
อันนี้
บัดนี้ส่งฮูปมาให้เฮาอีกคืนนี้อีก
อันนี้เจ้ายังให้โอกาสเนาะ
เอาแล้ว
ให้โอกาสกลับมา
เฮายังอยากหา อยากให้ความดีกับเฮาซะก่อน ตั้งแต่พ่อเห็น
ใจเย็นๆ ได้ตู้จานที่ใส่ล็อกใส่ไล่ก็ได้
คือสมมุติว่าหมู่ได้เอาไป เอาไปพ้อแล้ว เอาไปนำแล้วก็ เฮาเอาคืนมา เฮาก็บ่ว่าหยัง เฮาสิเว้าแบบว่า คือเขาเว้า มันบ่เจือนคือตะพังห้วยดอก ก็อย่า
ก็อย่ามัน
หมู่อยากเฮ็ดก็เฮ็ดแหละ คันว่าติหมู่เฮ็ดน่ะ ลาวก็เป็นแม่ฮ้างแล้วจนได้ลูกหนึ่ง เขาบ่ฉี่มันสิได้บ่ลูกน่ะ
แม่นความ
แม่นบ่ได้ เฮาเว้าแจ้งๆ ได้นี่
แม่นความ
เฮาก็ยังเอา หาเอา
มันสิมานกับมื้ออื่นน่ะเนาะ
หาเอาผู้เด็กน้อยอายุ 5-6 ปีนี่มาเลี้ยงเอา คันอยากได้แนวนั้นนั่น
โอ้
ไผบ่ทันได้ต้องหยังนั่น
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เฮาเว้านะ อันนี้ล่ะเฮากูจักแล้วมันเป็นแม่ฮ้าง จนได้ลูกหนึ่ง คันผัวมันบ่ฉี่หีมันนั่น มันสิไปได้จั่งใด
ไผสิได้ลูกคันบ่ฉี่หีเนาะ
มันบ่คือกกพร้าวกกตาลเด้ บ่มีลูก บ่มีตัวผู้ก็ กกตาลยังมีตัวผู้ได้
น่ะ
กกตาลผู้ยังมีคุย กกพร้าวนั่นเด้ กกม่วงกกมีนั่นใช่ตัวผู้มัน มันฉี่มันยังได้ลูก อันนี้คนนั้น คันบ่แดกควยเข้าหีแล้วเชิญมันสิได้ลูก เฮาเว้าซื่อๆ ได้ เฮาจะว่าเมียผู้นี้นั่น แต่ก่อนคืนหลังก็บ่ทันอัน ซื้อยามดลูกผึ้งนี่มาให้กิน ปาโธ่ ส่ำกันกับมันเคี้ยว ເຈົ້າບໍ່ເຮັດກໍດຶງແຂນໄປ ເອົານາເອີຍ ເອົານາ ໂທ້ ເຮົາພາດແລ້ວ.
ຮ້າງຢ່າມັນຕູ້ຈານເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ຮ້າງຄືກະທໍເນາະ.
ໂຕນັ້ນແຫຼະ ຢາກຍາວໆຈັກໜ້ອຍ ໂຕໃນ
ຫຼັກຫຍັງແຫຼະ.
ຢາກເອເລຢູ່.
ເອເລຢູ່.
ໂຕໃດ?
ເອເລຢູ່. ເອົ້າ ໂຕກະດໍດ້ານອັນນັ້ນແຫຼະ.
ໂຕກະດໍນັ້ນຈັກເອເລຢູ່.
ເອີ ເອເລຢູ່ ຍາວ.
ກະດໍເຂົາ
ເອີຍ ຢ່າມັນນະ ຢ່າ ເອີ ກະດໍກະແດ່ ຢ່າພີ່ນ້ອງ
ຄົນແຕ່ແຫຼມບໍ່?
ເອົາແຫຼະ.
ຍາວ ເຮີ້ຍ.
ຊ່າງວ່າແທ້ນະ.
ພໍ່ເຖົ້າເປີຍຄວາມຈິງມື້ນີ້ເນາະ.
ເອົາແຫຼະ ເຮົາເວົ້າ
ເວົ້າເປີດເວົ້າແປ້ນໝົດບາດນີ້.
ເປີດໃຫ້ມັນອອກອາລາດໂລດນະ.
ໃຫ້ມັນຈະປາງຄັກອີ່ຫຼີ.
ເຮົາຕ້ອງສາລະພາບຄວາມຈິງ.
ຄົນບໍ່ມີ ອັນນີ້ແຫຼະເຂົາວ່າຄົນບໍ່ມີສິນທຳ ບໍ່ມີສີໜ້າສີຕາ ຢາກໄປໃສແຫຼະ.
ເວົ້າຊື່ແຮງເນາະ.
ເຂົາຫັ້ນ
ເວົ້າອັນນັ້ນພຽງ
ແບບໃດ ອັນນັ້ນເນາະ ປະຕູເນາະ.
ປະຕູເພິ່ນຢາກຕາມຫາ
ຕາມຫາຫຍັງ?
ເຂົາເພິ່ນຢາກພົບ.
ພໍ່ເຖົ້າ ຮີນ້ອຍກັບຮີໃຫຍ່ນີ້ ໂຕໃດຄັກກວ່າກັນ?
ອັນດຽວກັນເດີ.
ບໍ່ໄດ້ຕ່າງກັນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ຕ່າງ. ເລື່ອງຮີນີ້ເຮົາຜູ້ໃດເອົາຫຼາຍເມຍນີ້ ເວົ້າຂໍອະນຸຍາດນຳລູກຫຼານ.
ຄັນ
ອັນດຽວກັນ. ເອົາໄປ ຫາກຕ່າງແຕ່ໜຶ່ງໃດ.
ຕ່າງ ສົມມຸດວ່າ ຕ່າງຫຍັງມັນ?
ຜູ້ໄດ້ລູກແລະກັບຜູ້ບໍ່ໄດ້ລູກ ບໍ່ຄືກັນປານໃດ.
ມັນເປັນໄດ້ວຶບວຶບວຶບ.
ຜູ້ບໍ່ທັນໄດ້ລູກນະຄັກກວ່າຈັກໜ້ອຍ.
ອໍ
ຮັກ ແຕ່ນ້ຳນີ້ ນ້ຳນີ້ ໂອ້ຍ ເຊັດຫ້າເທື່ອຍັງບໍ່ແລ້ວ ມັນເຕັມເບິດ. ຄັນວ່ານຸ່ງຊົງສະລິບນີ້ ບໍ່ຕ້ອງນຸ່ງກະຢ່າ ອັນຄົນບໍ່ທັນໄດ້ລູກນັ້ນ ນ້ຳມັນແຮງ.
ຄົນບໍ່ທັນໄດ້ລູກ. ເວົ້າຄືນ້ຳອອກບໍ່ແທ້ ຈວກ ຈວກ ຈວກ.
ເອີ ຈວກ ຈວກໂລດແຫຼະ ຊ່ຳຕຳໝາກຖົ່ວ.
ໂອ້ ແຕ່ຢາກຫົວເນາະ ທີ່ນ້ອງເນາະ.
ເວົ້ານະພຽງ
ເນາະ ເວົ້າຄືນ້ຳອອກບໍ່ນີ້.
ເຂົາເວົ້າວ່າຫີນັ້ນ ໃຜເຫັນ ໃຜເຫັນແລ້ວໄດ້ສີ ໃຜເຫັນແລ້ວໄດ້ສີນັ້ນ ຫີບໍ່ມີຫຍັງກໍເຂົາເວົ້ານະ.
ຫີບໍ່ມີກະແຈ.
ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນ ຫີບໍ່ມີທະຍານ ຈະບໍ່ແມ່ນຫຍັງກໍລືມຊະ ເຂົາເວົ້າໃນໂທລະສັບນີ້ແຫຼະ. ຫີອັນນັ້ນ
ເນາະ.
ເອີ
ເອົ້າ ສົມມຸດວ່າ ອັນ ອ້ອຍແບບໃດຈັ່ງຊິໄດ້ສີຜູ້ສາວສ່ຳນ້ອຍບາດດຽວນະ? ມີວິທີອ້ອຍບໍ່?
ເອົາ ໂຕໃນຖົງເຮົານີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ໂຕນັ້ນເລີຍ.
ໂຕນັ້ນແຫຼະ ມັນແຮງກວ່າໝູ່. ເລື່ອງວ່າໄປອ້ອຍໃສ່ຫູມັນນີ້ ມັນຍິງນັ້ນ ຫົວໃຈຢູ່ໃນຫູ ຄັນວ່າຖືກຂໍ້ຖືກປ້ອງ
ໂຕໃນຄໍກໍອ້ອຍໄດ້ບໍ່? ເຫຼືອງໆນະ.
ອັນໃດກໍ
ວ່າໃນຄໍເຫຼືອງໆນີ້ກໍອ້ອຍໄດ້ບໍ່? ອ້ອຍຜູ້ສາວສ່ຳນ້ອຍເພິ່ນບອກ.
ເອີ ໂອ້ຍ ໂຕນີ້ແຮງໄວແລ້ວ.
ຈວດເລີຍ
ໄປຍື່ນໃຫ້ມັນ ໂອ້ຍ
ດູດປານເລກາເນາະ.
ເອີ ເວົ້າໄປເງິນເປັນພັນບາດນີ້ມັນກໍຍັງເຫຼືອນຳແລ້ວ.
ອໍ ອີ່ຫຼີອະຫຼໍເນາະນີ້.
ເອີຍ
ໂອ້ ເນາະ ໄກ່ຂຶ້ນຖຽງແລ້ວ.
ແມ່ນໆໆ.
ພໍ່ແພດໄລ່ໃຫ້ແລ້ວນີ້.
ໄລ່ ໄລ່ ໄລ່ໃຫ້ກ່ອນ.
ໄລ່ແດ່ພໍ່ແພດ.
ໄປໄລ່ຢູ່ພຸ້ນ ຕີໄມ້ໄປ ມັນຂຶ້ນຖຽງບໍ່ ຫຼືມັນຕາກຢູ່ໃນໃສຫະ?
ຕູ້ຈານ ນັບຄູ່ຢູ່ບໍ່ ອັນໄປມານັ້ນ ອັນຫໍນັ້ນ ນັບໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຜີນະ ເຈົ້າເຈີມານີ້ນັບຄູ່ຢູ່ບໍ່?
ເຈົ້າເຈີມານີ້
ມັນບໍ່ຄູ່ແລ້ວ ມັນລືມໄປດັບແລ້ວເຮີ້ຍ. ຫັ້ນ ຈັກໃຜຈັກຢາ
ມັນບໍ່ 50 ຜີແລ້ວນະເຖົ້າ.
ມັນກໍຊິເຂົ້າເປັນຮ້ອຍພຸ້ນແຫຼ້ວ.
ອໍ
108 ຂ້ອຍຈັ່ງວ່າໃຊ້ອັນ
108.
ປະຕູ 100 ຫີ
ອັນແກັດອັນນ້ຳສີນີ້ ຂ້ອຍຢ້ານເຕັມກັນປາດເອົາມາໃສ່ນະ.
ປະຕູ 108.
ແຕ່ບ່ອນ ແຕ່ຜູ້ບໍ່ໄດ້ແຕ່ງໄດ້ແປງເນາະ ມັນກໍຫຼາຍໆຄົນແລ້ວແມ່ນບໍ່? ໄປພໍ້ເປັນຊູ້ສາວຍາວຄໍນີ້ ຄັນວ່າໄປເປັນຊູ້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ລອດໂລດໃດ ເວົ້າຊື່ໂລດໃດ ເປັນນັ້ນຜູ້ສາວນັ້ນ ແນວໃດກໍມຶງໂລດ.
ຕັ້ງແຕ່ເປັນບ່າວກໍເອົາເມຍຜູ້ໃດ ຕອນໃດໄດ້ຫຼາຍກວ່າໝູ່?